ดีค่ะ ยายแมวอีตามผู้รู้นะคะ อีตามครูผู้รู้เรื่องน้ำผึ้งยวงว่าดำแบบนี้ยังกินได้ไหมคะ มันนานเกิน นี่แตกจากขวดหนึ่งแล้วนะ ไอ้แมวอยากตามนะ อยากรู้ว่าดำแบบนี้ยังกินได้ไหม แต่รสชาติมันออกเมื่อสีอิ๊วดำอะ คือว่าปลอม ขวดองเต ไอ้แมวไก่ตามผู้รู้นะคะว่าน้ำผึ้งยวงดำ สีดำแบบนี้ยังกินได้ไหมแต่ถ้าถามว่าเปรี้ยวไหมไม่เปรี้ยว ไม่เปรี้ยวแล้วก็ไม่หวานนะคะ แต่มันมีกลิ่นออก มันปื้อไม่รู้ แต่ความรู้สึกของมันก็มันจะกำลังจะขึ้น เป็นเหล้าได้แบบนั้นเลย อันนี้ยายแมวกินอยู่ทุกวัน เสียขวดนี่แตกเสียขวดหนึ่งเลย ไว้ใส่แปร่ได้ไอ้นี่ยังไม่ค่อยดำแต่ไร แต่ช่วงขวดนี่ก็ตัว ดำ ดำเหมือนตอตะโก เดี๋ยวยายแมวยกขวดนี้ดินใส่แก้วใส่ถ้วยใส่น้ำแลนะคะว่ามันปั่นปื้อมั้ง ทีแม่จะเอาดินใส่ขวดแลนะคะ ใส่แก้ว เนี่ย มันมีตะกอน ละลาย ของแท้ของปลอมไม่รู้ มันละลายในน้ำนะคะ ของปลอมนะว่ะ แต่อยากรู้ว่ากินได้ไหมยังกินได้เลยไหมค่ะ ถ้ากินไม่ได้ก็ได้ เท ความหวานไม่มีเลย